สวัสดีค่ะ นิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ สามถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสภาวะในใจนะคะ ของชาวมังกร เรื่องของความคิดความเครียดนะคะ บางรายก็จะมีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจ หรือว่ามีเรื่องที่อาจจะเครียดนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือว่ายังวิตกกังวลเรื่องของการทำงาน เรื่องของอุปสรรครอบตัวอยู่นะคะ การทำงานเริ่มต้นปีใหม่นี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ชาวมังกรจะคิดวิเคราะห์เยอะ ปัญหานิดเดียวก็อาจจะบานปลายได้ เพราะฉะนั้นให้ลองหาช่องทางนะคะ หลายๆทางเพื่อแก้ปัญหาดูอย่างมีสติ พยายามอย่าใช้อารมณ์นะคะ อาจจะส่งผลถึงเรื่องสุขภาพ เรื่องของความดัน ความเครียด โรคหัวใจนะคะ การนอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่สนิทนะคะ บางรายก็ต้องดูแลผู้ใหญ่หรือว่าบุตรหลานในบ้านให้ดีด้วยนะคะ การเงินก็มีเรื่องเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายที่จ่ายออกมากรับต้นปีนะคะ เรื่องของรายรับก็อาจจะต้องล่าช้าหรือว่าต้องรอออกไป หรือมีการลงทุนไปก่อนนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ยังไม่เด่นในเรื่องของการเริ่มต้นรักใหม่ อาจจะมีปัญหาส่วนตัวที่ต้องเคลียร์ก่อนนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้บางรายก็จะมีเรื่องหวาดระแวงนะคะ เรื่องของมือที่สาม หรือว่าเรื่องของการแบ่งเวลา เรื่องการทะเลาะกันหยุมหยิม เรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ก็ขอให้ชาวมังกรตั้งสติก็จะผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ